สวัสดีครับนะครับ มา หาแนวกิน <laughs> ช่วงบ่ายครับ หาอะไรกินกันก่อนนะครับ ได้มาแล้วครับ วัตถุดิบนะครับ บักยมเด้อครับเด้อบักยมเด้อบ่แม่นองุ่นนะครับมะยมมะยม
ฮอดตอนจักโมง
ถ้วย
เธอฮอดบ่ฮอดเธอก็ต้องโทรบอก
อันนี้ซอยเรียบร้อยนะครับ วิธีเฮ็ด วิธีทำนะครับ
เธอก็ต้องทักมาบอกเธอว่าเธอฮอด แยกบางจากแล้วหรือว่า
นี่ครับไม่มีครกแต่เราจะทำแบบนี้
เธอก็โทรมาว่าบ่
นะครับ
ว่าฮอดนี่แล้วเด้อออกมาเลย
เขาบอกมีครกด้วยครับ ไม่มีครกนะครับ
มาเที่ยวอยู่น้ำสาง
ไม่มีครก
แต่แกโทรมาบอกฉัน ว่าฮอดนี่แล้วมึงร่วมเมีย เจ้าของนะบ่เมีย
ไม่มีครกนะครับ มาใส่จังหน่อยกัน บางเที่ยมันแสบ จะใส่น้ำปลาร้ากับพริก กินนะครับมื้อนี้ เฮ้ย อยากกินส้มน้ำลายไหล <laughs> เอาละตอนนี้ นะครับ พริกเราไม่มีก็ใช้ของเครื่องปรุงแทนกันละกันเนาะ มันปรุง ก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ ไม่ใช่ปรุงก๋วยเตี๋ยวนะครับ ปลาร้าแซ่บที่หนึ่ง ชอบ ไม่ใส่หลาย นิดหนึ่งนิดหนึ่ง แล้วก็ เพิ่มผง นัว มาให้เบิ่งยี่ห้อ พริกขาวดัง คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันครับ น้ำลายแตก คนให้กันครับเอาชิมชิมกันชิมคนแล้ว
จริงๆแต่ไม่ข้าม
คนแล้วชิมเนาะ สม สมคัก สมแต่ว่า เดี๋ยวให้ ผงให้มันละลายก่อนเนาะครับเนาะ เนาะ ผงมันละลายก่อน แช่ไว้นิดหนึ่ง นะครับ ให้ผงมันละลายผมไม่ใส่น้ำตาลเลยครับผมกินส้ม
สามแก้ว
ผมจะไม่ใส่น้ำตาล
บ่เฮ็ดหลายหาว่าได้น้อย
ชิมอีกคนหลักชิมอีก มันจะสมคือเก่าปะ
ฮะ
สม สม
แล้วก็ตีสาม
จะกินได้อยู่
ตีสามมึงสิเขามาวันจันทร์วันศุกร์
กินนี่ได้เลย แต่ว่าความสมก็สมคือเก่าวะ ความสมก็สมคือเก่าวะ ชิมมันเหมือนกันนะ รู้แล้ว แซ่บไปหนึ่ง แนวรสความสม เกลือคืน เกลือคืน
จ้างใช่ละ จ้างแกกลับบ้าน
ใส่ขยะก่อน ใส่ขยะก่อน กันสมกันสม
ไทยเบิดบ่เอาสามแก้ว
กันสมกันส้ม แล้วเมื่อกี้ซิมละพอดี เดี๋ยวผสมหลายนะครับพอดีพอดี
พอมีไผขี่รถทั่วร์กลับมันเธอเลยบ่เธอ ขึ้นไปน้ำกัน เขานั่งเครื่องกลับได้บ่ ฮะ ที่ว่าอยู่อุดร ที่ว่าอยู่อุดรจอดน้ำกันมือนั่นน่ะนะ
เกลือขึ้นนี่ไว้กินกับเลยครับนี่
เห็นกันแค่ผู้เดียวบ่
เกลือขึ้นนี่ไว้กินกับ
เอาเราคนอื่นเลย
คือสิละลายแล้วเนาะผงชูรสนี่ อ่ะ ซิมอีก ขอท่า
เลิกเรียนกันหรือยัง ฮะ คนหนึงบอกเลิกคนหนึงบอกยังนี่คืออะไรล่ะ
คิดว่าโอเคล่ะนะครับ ว่าโอเคล่ะ พริกแถวแล้วนาย เอาละ พริกแถวสวยในแบบย่อม อ้ำอ้ำอ้ำ คือ
ถึงตอน4 โมง5 6 ทุ่ม2
ตัดเปรี้ยวครับ
ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม7 ชั่วโมง6 ทุ่มผุนว่าจังสีหอด
คือขึ้นโอ้พริกสองถุงกับเผ็ดอยู่เลย
ฮะ 6 ทุ่มผมไปถึงมาหอดมันถึงมา5 ทุ่ม บัดนี้ห้างจะมันสายอีกบัดนี้ ยิงถ้าออก4 โมงนี่รถกำลังติด ก็ต้องหาทุ่ม6 ทุ่มกว่าๆแล้วก็มาหอด
อร่อย
ดีพอดีทุ่มหนึ่งถูกนะ
อร่อยชัวร์ ใส่ปลาร้าใส่ผงชูรสใส่บักพริก โดยไม่มีน้ำตาลตัดนะครับเพราะว่าผมจะกินบักส้มผมจะไม่ใส่น้ำตาล ถึงคนเป็นคนบ่มักน้ำตาลนะครับ
เก็บแล้วเขาล้างถ้วยเนี่ยมือบ่ว่าง
แต่หอมแดงจากหัวนี่โอ้ทาเลย ส้ม
ลืม
เกลี้ยง ของหวานยามบ่าย เผ็ด เรียบร้อยครับ เหี่ยก็ออกเพราะเหี่ย ทั้งส้มทั้งเผ็ด <laughs> ไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ กินส้มยามบ่าย สดชื่นเลย <laughs>